โฮโมเซเปียนค้นพบไฟได้อย่างไร ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ericaek Journal อีกครั้งครับ ที่ซึ่งเราจะค้นพบเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ หากคุณผู้ชมชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Ericaek Journal เพื่อไม่พลาดในวิดีโอล่าสุดด้วยนะครับ วันนี้เราจะสำรวจคำถามสำคัญเกี่ยวกับโฮโมซาเปียนว่าค้นพบไฟได้อย่างไร ก่อนที่จะเริ่มไปสำรวจแอดเอกอยากจะขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ช่องของเรามีผู้ติดตามถึง 1,000 ท่านแล้ว การสนับสนุนของทุกท่านล้วนมีความหมายต่อช่องของเรามากๆครับ ไฟซึ่งเป็นพลังที่ทรงพลังของธรรมชาติ ถูกค้นพบครั้งแรกโดยมนุษย์ยุคแรกผ่านเหตุการณ์ธรรมชาติ เช่น ฟ้าผ่า และการปะทุของภูเขาไฟ ไฟป่าเหล่านี้เป็นการให้เห็นครั้งแรกของศักยภาพของไฟ มนุษย์โฮโมซาเปียนยุคแรก น่าจะสังเกตเห็นไฟป่าเหล่านี้จากระยะไกล เรียนรู้ที่จะเคารพและกลัวพลังของมัน เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาก็จะตระหนักว่าไฟนั้นสามารถเป็นประโยชน์ได้ ให้ความอบอุ่น การป้องกัน และวิธีการทำอาหาร ความสามารถในการควบคุมไฟ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ หลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นว่ามนุษย์ยุคแรกเรียนรู้ที่จะรักษา และใช้ไฟโดยการรวบรวมกิ่งไม้ที่กำลังไหม้ ใช้พวกมันในการเริ่มก่อกองไฟที่ควบคุมได้ สิ่งนี้ทำให้พวกเขาสามารถทำอาหารปรุงสุกได้ ทำให้ง่ายต่อการย่อย และปลดปล่อยสารอาหารได้มากขึ้น และมนุษย์โฮโมซาเปียนค้นพบไฟเมื่อไหร่ หลักฐานชี้ให้เห็นว่าบรรพบุรุษของเราใช้ไฟตั้งแต่ 1 ล้านปีมาแล้ว โดยการควบคุมไฟอย่างแพร่หลายเกิดขึ้นประมาณ 400,000 ปีที่ผ่านมา แต่โฮโมซาเปียนทำอย่างไรจากการรักษาไฟไปสู่การสร้างมันขึ้นมาตามที่ต้องการล่ะ มันเป็นกระบวนการของการลองผิดลองถูก การตีก้อนหินทำให้เกิดประกายไฟเพื่อจุดเชื้อไฟ การค้นพบนี้เป็นก้าวสำคัญในการทำไฟของมนุษย์สายพันธุ์นี้ เทคนิคอื่นๆที่ตามมา เช่น ใช้แรงเสียดทานในการสร้างความร้อนและจุดไฟ วิธีการเหล่านี้แพร่กระจายไปในวัฒนธรรมมนุษย์ต่างๆ แต่ละแห่งปรับเทคนิคให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และทรัพยากรที่มีอยู่ ไฟกลายเป็นศูนย์กลางของชีวิตประจำวันของโฮโมซาเปียน มันให้ความอบอุ่นในสภาพอากาศที่หนาวเย็น ป้องกันจากผู้ล่า และเป็นวิธีการทำอาหาร ซึ่งปรับปรุงโภชนาการ ไฟยังส่งเสริมความสัมพันธ์ทางสังคม เนื่องจากชุมชนรวมตัวกันรอบๆกองไฟ เพื่อแบ่งปันเรื่องราว และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จนมาถึงวันนี้ ไฟยังคงเป็นส่วนสำคัญของอารยธรรมมนุษย์ ตั้งแต่การทำอาหารและการทำความร้อน ไปจนถึงกระบวนการอุตสาหกรรม และการผลิตพลังงาน การค้นพบไฟวางรากฐานสำคัญสำหรับความก้าวหน้าที่นับไม่ถ้วน ในท้ายที่สุดนี้โฮโมซาเปียนค้นพบไฟได้อย่างไร พวกเราค้นพบผ่านการสังเกตปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ การทดลองกับวัสดุต่างๆ และการพัฒนาเทคนิคที่เป็นเกี่ยวกับการควบคุมพลังของไฟ เปลี่ยนมันจากภัยคุกคามตามธรรมชาติ เป็นเครื่องมือที่สำคัญสำหรับการอยู่รอดและความก้าวหน้า คุณผู้ชมคิดว่ายังมีการค้นพบโบราณอื่นๆไหนอีกที่มีผลกระทบอย่างมากต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ เหมือนกับที่เราได้ค้นพบไฟมั่งครับ บอกให้เราทราบในความคิดเห็นด้านล่างนี้นะครับ หากคุณผู้ชมชอบเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้โปรดกดไลค์และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมนุษย์เราในครั้งต่อไป และพบกันในครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย